ฮัลโหล สวัสดีครับ ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอเขาสวนกวาง อยู่ที่บ้านเรานั่นเอง วันนี้กลับมาบ้านนะครับ แม่ฝ้ายหยุดหลายวันก็เลย พาแม่ฝ้ายมาเที่ยว ตอนนี้เป็นเวลา 6:17 น.นะครับ ให้ดูบรรยากาศตอนเช้า รีสอร์ทแถวบ้านนะครับ อยู่ที่ตลาดนะครับ เดี๋ยวจะปลุกน้องภูตินะครับ ไปเดินตลาดที่บ้านกัน แม่ลูกสองคนยังไม่ตื่นเลย <laughs> ภูติ ภูติครับ ไปเที่ยวตลาดกันดีกว่าปะ ไปเดินตลาดกันดีกว่า <laughs> ไปไหม เออ <laughs> เดี๋ยวเราพาน้องภูติไปเดินตลาดกัน เดี๋ยวล้างหน้าแต่งตัวให้นางก่อน นะครับ ล้างหน้า ล้างหน้าดีกว่า ไปฟัน เอ๋ โอ้ เสร็จแล้ว โอ้ หนาว อ่ะ เปิดเอารถสิ ดู ติด อ่ะ ดู ว้าว ให้ดูบรรยากาศยามเช้า
R
สวยมาก
M ตื้อตื้อ
จื้อ
ตื้อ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 
อันนี้คือชื่อห้องพักที่เรามาพักก็คือแอมอินรีสอร์ทนะครับ อยู่ที่อำเภอเขาสวนกวางเลย อยู่ตลาดบ้านผมเอง อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินไปนะครับ เดินไปตลาด เพราะว่าตลาดอยู่ไม่ไกลจากบ้าน ไม่ใช่ <laughs> ตลาดอยู่ไม่ไกลจากรีสอร์ท ตอนแรกไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้ ให้ดูอุณหภูมิที่นี่
กี่องศา ดีนะ
อุณหภูมิ 17 องศา
ดีนะเอาเสื้อผ้าพี่จิมาเยอะ
มีหมอกด้วยข้างหน้า หนาวมาก
ไม่มีใส่บาตรตอนเช้าเหรอ
มี โอ้หนาว เย็นมาก นี่แถวบ้านผม6 โมงก็จะประมาณนี้แหละ รถลาก็จะบ่ค่อยมีหรอก คนบอกพลุกพล่านอันไหน ตลาดก็จะอยู่ไม่ไกล เนี่ยอยู่เนี่ยตรงแยกนี่ เดินไปอีก100 เมตรก็จะถึง ตอนแรกเราไม่ได้จะมาขอนแก่นนะ ตอนแรกเราจะไปเที่ยวที่อุบล ก็คือไปตั้งแคมป์ไปที่อุบลน้อย ไม่ใช่อุบลน้อยดิ เขาเรียกอะไรนะ อ๋อ พัทยาน้อยอุบล ตอนแรกเราว่าจะไปพัทยาน้อยอุบลไปตั้งแคมป์ แล้วก็จะไปแวะหาแม่ชุติมา แต่นางอยู่ไกลโพด ตอนแรกว่าจะเลี้ยวไปบ้านแกนั่นแหละ อีก100 โลก็จะมาถึงบ้านผมแล้วผมก็เลยมาแวะบ้านผมก่อน เดี๋ยวขากลับว่างค่อยไปนะครับ เมื่อคืนมาถึงนี่เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ได้นอนพัก5 ชั่วโมง หมาหมาหมา
เฮ้ย ใจดีแล้วคุณ
ภูติภูติห้ามออกไปภูติ เอื้อ ที่ผมอยู่นี่ก็ชื่อว่าอำเภอเขาสวนกวางนะครับ เป็นบ้านพ่อผมเอง บ้านพ่อผมก็ขี่เข้าไปในตลาดประมาณกิโลนึง บ้านผมก็จะอยู่ติดภูเขานะนี่ข้างหลังนี่คือเขาสวนกวาง ขี่ตรงไปก็จะเป็นสวนสัตว์ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตลาดแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่า ร้านค้าไม่ค่อยมาขายของ ทำไมวันนี้ร้านค้าเปิดน้อยจัง ไม่รู้ว่าเขาเก็บแล้วหรือว่าเขายังไม่มาตั้ง
เอ้าปกติถ้าเคยซื้อไปฝากเขาตอนตี 5
เมื่อก่อนผมฆ่าหมูขายอยู่ที่นี่เคียงหมูก็จะอยู่ในตลาด
น่ะเก็บแล้วเห็นไหม
เหมือนเรามาเช้าเกินไปแล้วเขายังไม่ได้ตั้ง หรือว่าเรามาสายเกินไป
เอาแล้วเก็บแล้ว ค่ะ
ฟ้ามาขึ้น
เดี๋ยวคอยถามหาแล้ว
<laughs>
เต้าหู้เก็บแล้ว จะไปไหนนี่ มันเก็บแล้วนี่
ร้านเต้าหู้ปิดแล้ว ไปบุกตลาดเลยเข้ากลางตลาดเลย มา พามาดูร้านเต้าหู้ปาตังโกที่ซื้อประจำ ขายเบิดแล้วบ่
สวัสดีครับคุณน้องที่เคารพรักอย่างสูง
<laughs> โอ้ยว่าเป็นมาท่านมาบ่ท่านตัวนี้
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะได้ยินข่าวฮะไม่น้อยนี่ติเอามันเปื้อนนะลูกเอ้ย
<laughs>
ปาดหน้าแม่คือไผ
จัก
คือแม่มาเงินคือพ่อนี่เสียเสียนเลย
<laughs> ทูจ้าอย่างลูกทูจ้ายังไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลยครับ
สวัสดีครับตัวเนาะ
เอามาส่งปะตงโกนะมือนแล้วนั่นนี่แหละกันย่างนี่ปั่นจักรยานไปส่งใคร
เล่นกับพี่ไหม
รถเบอร์นู้นเบอร์นี้ให้มันเรียนส่งปะตงโกให้เขาท่าเด้
มาจะมาขาวเถี่ย มาปั่นเนี่ยนะ
ต้องทำท่าเสียเส้นเหมือนลุงด้วยนะถ้าไม่เสียเส้นขายปลาท่องโกไม่ได้นะลูก
บ๊ายบายลุงหนุ่มบ๊ายบายลุง
ไปมาเด้อ
บ๊ายบาย
แล้วมาส่งปลาท่องโกให้ลุงนะครับ
อันเมื่อกี้ก็เป็นร้านปาตังโกที่ซื้ออยู่ประจำนะครับเมื่อตอน ที่เราฆ่าหมูอยู่ที่นี่
กับพ้องอยู่กับ
เจ้
โอ้ย
หาปะไปหาป้าปะ โอ้ยบอกเขาเอาเป่าหันควบรถวะ ทูจ้าไปอ่ะทูจ้าโชว์ทีดิ
จ้าโอ้ยหนาแม่สูจักรยานแม่มันคือเจ้าของคักแท้
น่ะ ไปบ๊ายบายป้าเร็ว
บ๊ายบาย
สรุปแล้ว เรามาสายเกินไป ทั้งที่เราคิดว่าเราตื่นเช้าแล้วนะ มาบ่ท่านจากแนววะ ร้านเมื่อกี้ก็เป็นเขียงหมูที่ผมทำงานอยู่ตอนที่ผมอยู่เขาสวนกวางพี่พูดต่ำขา สรุปแล้ววันนี้เราก็จะได้กินหมูปิ้งไก่ย่าง
พี่เอา
เอาไหน เอาปีก สองไม้เอาอันนี้สองไม้ครับเอาอันนี้หกไม้
อุตส่าห์มากินน้ำเต้าหู้เลย
มาบ่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้มาใหม่วันนี้เรามาช้าเกินไป สำหรับเช้าวันนี้ที่เราว่าเราจะกินน้ำเต้าหู้สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้กินนะครับเราก็ได้ ข้าวเหนียวหมูปิ้งกับปีกย่างสองไม้มาแทนนะครับที่เรามาขอนแก่นวันนี้เราก็จะพยายามถ่ายคลิปทำกิจกรรมนะครับทำวีล็อก เพื่อที่จะไปตัดเยอะๆมาทั้งทีก็ต้องมาให้คุ้ม นะครับผมก็ฝากติดตามคลิปไว้ด้วยนะครับโอ้แสงสวยมากเลย บรรยากาศยามเช้าบ้านผม ไปเดี๋ยวเราก็ไปแล้วนะครับไปกินข้าวกันดีกว่าฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย